กราบสวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยหายหน้าหายตากันอีกแล้ว หายบ่อยเหลือเกิน ทุกคนก็ดูดูแล้วก็จำไม่ได้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เออ เอาเป็นว่าจากเอ่อคลิปก่อนที่เราไปสร้างเตาเผานะคะ ก็ สร้างเตาเผาจาก quest คุณคินนะเออ ก็ เดี๋ยวเราเอาแร่ไปเผาก่อนดีกว่า เผาปุ๊บ อ่าต้องใช้ห้าก้อนนะ ซึ่งไม่ได้อยู่แล้ว ตาม step แต่นะ ในที่สุดคอมเมนต์แรกของเราก็มาถึง ดีใจนะคะที่ทุกคนมาคอมเมนต์ ถึงแม้จะมีแค่หนึ่งคนตอนนี้ก็ตามว้าย เขาบอกว่าต้นเกมอ่ะ เอ่อ การที่เราไปขุดเหมืองอาจจะไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันเป็นการ เอ่อ ทำลายเขาเรียกอะไรนะ ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง ให้เราอ่ะ เน้นไปทางเก็บผลไม้ป่า แล้วก็คุยกับชาวบ้าน ปลูกต้นไม้เป็นหลักซะมากกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ก็ขอบคุณน้องมากเลยนะที่แนะนำ แต่ว่าพี่ไม่ชอบคุยกับใครอะพี่เป็น introvert เออพี่อินดี้เลยออกนะ แต่ว่าพี่ขี้เกียจเดินนะน้องมัน มันเดินไกล เขาบอกว่าผมตกใจปุ่มพี่มากจำได้เลยตกใจปุ่มมากเลย พี่เดินไม่ถนัด พี่ปรับปุ่มหลายรอบ พี่พยายามแล้วน้อง แต่ว่า กูเดินไม่ถนัดจริงๆ <laughs> พี่ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำน้องมากนะคะ ไว้พี่จะพยายามคุยกับใครให้มากขึ้นแล้วกัน อืม เอาจริงๆนะ พี่ไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์เลยว่าวันเกิด วันเกิดนี่คือวันเกิดของใครอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าถ้าบอกว่าขนาดนี้พี่จะพยายามเดินไปดูปฏิทินนะ ถึงแม้ว่ามันจะไกลสักเท่าไหร่ก็ตาม โอ้พูดแล้วน่าเศร้าไหมอ่ะ เออ ต้องไปดูปฏิทินในเมืองเพื่อจะดูว่า เฮ้ยในวันเกิดฉันนะเอาของขวัญมาให้ฉันด้วย แล้วพี่ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่า มึงชอบอะไรอ่ะ ทุกคนไม่ได้ชอบดอกไม้เหมือนกันอย่างไอ้ตามหัวม่วงนั่นมันไม่ได้ชอบดอกไม้นะ เออ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนชอบอะไรกันบ้าง พี่ก็จะพยายามเดินไปพูดคุยกับคนอื่นให้มากขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะ โอเคไหม พี่ยังจะมีน้ำที่ต้องรดผลไม้ที่ต้องปลูกนะ ไว้ วันพรุ่งนี้แล้วกัน เออ พี่จะเดินไปคุยกับคนอื่นได้มากขึ้นนะ นี่พี่เดินไปเจอใครพี่ก็พยายามจะคุยแล้วนะจริงๆ จริงๆเลยเนี่ยไม่ได้พูดพูดแกล้งนะ แต่ว่าเขาไม่คุยกับพี่ไงคะ บางทีพี่ก็เดินไปคุยกับยายหัวเหลือง เขาก็เมินพี่ พี่เคยเดินไปคุยกับคุณลุงที่นั่งกินข้าวอยู่ เขาก็บอกว่าคุยตอนนี้ไม่ได้นะ เดินไปคุยกับผู้ชายใส่แว่นอะไรเงี้ย เขาก็ไม่คุยกับพี่ มีที่แบบ คุยด้วยแล้ว friendly จริงๆก็คือโรบินกับเอ่อลุงผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรนะ ลืมชื่อไปแล้ว แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องของเรา เออ คือการปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกมันแบบบ้าคลั่งจริงจัง อย่างที่เห็นนะคะ พี่ก็เออขยับขยายพื้นที่ไป พยายามจะนับอยู่ในใจนะ แต่ว่ากูไม่นับแม่งแล้ว กูโม้ดีกว่า นะจ๊ะ ก็ของประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของมาเพิ่มกันดีกว่า อืม โรบินนะ บอกว่า เขาบอกว่ามีหินเยอะอะไรเงี้ยที่ฟาร์มของแกใช่ปะ เดี๋ยวเขาจะสร้างที่กดน้ำ เขาเรียกอะไร ตักน้ำให้นะ ก็เอาหินกับเงินมา มาลอน เอ่อ สิบสลาม แล้วขอโทษที่รอเล่นเรื่อง เรื่องปู่อ่ะ อืม ช่างมันเถอะ เขาตายไปแล้ว แล้วก็มาขายของอ่ะ โรบินใช่ไหมเนี่ย บอกว่า เออ feel แบบว่า เฮ้ย สร้างบ้านให้ได้นะ ถ้าไม่อยากอยู่บ้านหลังเล็กๆอะอะไรเงี้ย ก็ยังจะยืนยันคำเดิมค่ะ ว่าสร้างให้ฟรีหรือเปล่า อืม เนี่ย โรบินแน่นอน นี่ ออกไปข้างนอกดีกว่า เอ๊ะ สาวน้อย อ๋อ นี่คนนี้ชอบดอกไม้จ้า คนนี้ชอบดอกไม้นะจ้า เป็นคนดีจ้ะ เออ หาของง่ายๆอย่างนี้สิ เอาอะไรยากเย็น เดี๋ยวเราจะแวะมาดูไอ้อันนั้นน่ะ ที่เก็บไปวันนั้นน่ะ ที่ขายได้อันละเจ็ดแปดบาทอะ <laughs> เก็บกลับไปด้วยนี่เห็นไหมพี่มาเก็บของป้าแล้วน้อง น้องจงภูมิใจในตัวพี่ เอากินโชว์แม่งเลยกูกดผิดขอโทษนะ <laughs> หายไปแล้วเงินกู พี่ขอโทษพี่กดผิดอ่ะ ข้างล่างมีไหมอ่ะ มีไหมอ่ะ อุ้ยมีอยู่สองเม็ดนะ ขาดไม่ได้เลย เอาซะหน่อย โอเค โอเค อืม สวัสดีจ้า พอดีว่ามาซื้อเมล็ดหน่อยค่ะ คิดว่าจะซื้ออะไร แพงๆไปปลูกสักสิบต้นดี ทำไมเมล็ดมันน้อยจังนะ อืม อันนี้ไปปลูกสักห้าต้นดีไหม โอ้ย เงินใช้เงินเก่งจัง หายากเชียวกลับมาถึงบ้านที่เรารักกันแล้วค่ะเด็กปลูกไปเลยห้าต้น อุ้ย ที่นับมามันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้ เอาโรยๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปซื้อซ่อมมาทีหลัง อืม เหลืออีก เอ้ย เหลืออีกเม็ดหนึ่งเหรอตรงนั้นอะยังไงดีสิ ตรงนี้มันโล่งด้วย จริงๆแล้วไม่อยากให้ที่มันโล่งเลย แต่ขี้เกียจเดินไปซื้อเมล็ดใหม่นะ วันนี้ก็ว่าจะเคลียร์ฟาร์มเหรอ น่าจะเคลียร์ฟาร์มให้พลังงานหมด แล้วก็ไปนอน เพราะว่าห้าโมงกว่าแล้ว เกือบจะหกโมง ก็ถือว่านอนช้าวันนี้ แล้วก็เคลียร์พื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้นะ เพื่อแบบเราจะแข็งแรงนะ หลอดมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยไม่เข้าใจจริงๆ เออ ตัดไป ตัดทิ้ง สับทิ้งให้หมดเลยนะพวกนี้ อืม ก็จะทำตามอย่างที่คุณแนะนำบอกนะ ยังไม่ไปลงเหมือง แต่ก็จะมีเดินไปเก็บแร่ข้างล่างบ้าง ตามภาษา เออ ตัดไป ไม่ชอบไปต้นนี้เลย กระเป๋าก็เต็ม ทำอะไรไม่ได้มากนะ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆ ก็จะหมดพลังละ จะทุ่มหนึ่งละ เออ วันนี้นอนช้านะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราเดินลงไปดูแร่ข้างล่างก่อนดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเที่ยว เวลามันเกิดแล้วก็จะได้แบบเก็บทีเดียวนะ ต่อวันต่อวันอะไรเงี้ย เคลียร์ทางเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน เพื่อจะได้เดินไปง่ายๆ ก็หาเรื่องใช้ stamina ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมมีแร่หนึ่งก้อน กับพลังงานอีกที่เหลือนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าอยากจะใช้ให้หมดไปเลยจริงๆนะ อืม เนี่ย สับผงสับพื้น สับลมไป เมื่อกี้มันได้แร่มากี่ก้อนนะไม่ได้มอง เรามีแร่กี่ก้อนนะเผื่อเผาได้ แต่น่าจะไม่พอแหละ เดี๋ยวลองเดินไปดูในกล่องก่อนแล้วกันเนาะ เก็บพงเก็บของชิวๆไป เฮ้ ของเต็ม ของเต็ม โอ้ย เพราะว่ายังไม่เก็บสักทีนะ เออ เดินให้ทั่ว เคลียร์ทีเดียวแล้วได้เก็บทีเดียวนะ เก็บหรือลืมก็ขึ้นอยู่กับวันและเวลา แป๊บเดียวก็ลืมได้นะเว้ยจริงๆ นี่นะ เก็บเข้าไป ได้อันนี้มาเหรอ อืม อืม ปลูกได้เลยไหม เออ ปลูกได้เลย แล้วอันนี้ไปเก็บ ไม่พอขาดหนึ่งอันนะ ไม่เป็นไร วันนี้ก็เก็บของ เคลียร์ของ อันนี้ย้ายไปกล่องนี้นะคะ จัดประเภท เดี๋ยวค่อยมาย้ายจริงจังกันวันหน้า เข้านอนดีกว่า วันนี้น้องสามทุ่มแน่ ดึกจัง ไม่เคยนอนดึกขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ไปละ นอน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  เออ ปิดไฟ ลาก่อน